สวัสดีครับ อยู่กับผม คนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษคนหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ไม่พิเศษแหละ คือเพื่อนผมเองนั่นก็คือพิมพ์ ที่อยู่ในคลิปเบสวอล โอเค ไปเริ่มกันเลย วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟของ Unicraft และในมินิเกมของ SkyWar
โอเคขนาดเลย
เอาพิมพ์
วัด
เราอยู่คนละ ล็อบบี้กัน ทับ SW เล็บแล้วก็เข้ามาใหม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ทันไม่ทันแล้ว
เผื่อทับออกมาได้ ทับออกมาได้
ได้ไงออกมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยตั้งทันด้วยเอ้ย O U I O O U I
บวก8อยู่
โอเค E R บาบาบาปั๊บปั๊บ เขาลบหนึ่ง
บดอยู่ไหนวะ
เขาไม่ได้ใช้ตัวนี้อะดิ
บดอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นบดอ่ะ
แล้วพิมพ์อยู่ไหน
เออชอบ
กอง เฮ้ยด่านนี้กองอยู่ไหนอ๋อข้างในนี้
ออกข้างใน้
โอ กล่องดีมาก ของ มีแต่ขยะ
ของเขาแล้วมีแต่ TNT
เขาก็มี TNT เอ้ย ไม่มีกล่องแล้วอะโอเคต้องต่อไปละ
โอ้ยเขาไม่กล้าไปตรงกลางว่ะเดี๋ยว
เฮ้ยเขาได้ชุดก่อนแล้ว
ยังไม่ได้เกาะเลย
แทบจะฟู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยกดเอ้ยบอลตกมีคนบมีคน
บอกผิดคน
บมีคน
โอเคไปไป
NPC
ไปไป มันแหลกโอ้ย
ตายไหมเนี่ย
ไม่ ไอไม่ตายง่ายๆ เอ้ามีกล่องแค่นี้นะคะตรงกลางโอ้โห โคตรดี
เฮ้ยเขาอยากเจอ Ender Chest แล้วถ้ามี Ender Chest เขาก็จะสามารถทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีเพื่อน เดี๋ยว
ว่าถ้าเป็น Ender Chest เราจะสามารถทำอะไรได้
ไอ้ใช่ ไอ้เหี้ยมันควางมันโดนเดี๋ยว ไม่มีกล่องแล้วอ่ะ
ปลากลัวร้อน
เฮ้ยเจอละเจอกล่องละ
เด็กก็บอกเลย
งอดับเพชร
โอ้เมื่อกี้เจอดาบเหล็ก enchant
มาเดมาเดแน่จริงอ่ะแน่จริงมาเด โอ้โหมันมีเอโด เดี๋ยว พูดเล่นนะจ๊ะ โอ้ย
เฮ้ย
กูลงละ
ลงไปไหนอะตายเหรอ ลงแบบไหนอะลงแบบ
ไอ้สองคน <laughs> กูไม่ไหว
นอนไหมน่ะ
โอ้ยอยู่ไหนไอ้เหี้ยตกโคตรไกลแค่
ลาก่อนบท ลาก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 
อ๋อนี่โอเค
เจอมาอีกแล้วอ่ะไอ้ คนเขาโดนฆ่าเขา
เฮ้ย ทำไมแหลกนะ ไอ้สองตัวเมื่อกี้
ถ้าไม่แหลกนี่สุดยอดเลย
คือมันแหลกอะกดคอน
อุ้ย โบทออกมาปุ๊บได้โปรเทค2เลยอ่ะ
<laughs> เอ้ยมีคน เดี๋ยวมันมีคนได้เอเธอร์โพแล้วไปตรงกลางแล้ว
เฮ้ยไอ้
เฮ้ยเฮ้ยมีกล่องแค่นี้เหรอเฮ้ย
กล่องหนึ่งกล่องอะไรเนี่ย
เออมีกล่องแค่นี้เอ้ยอันนั้นใครเกมบอยไม่ใช่พีมแน่นอน แล้วกูจะไปตรงกลางยังไงกูก็ต้องขุด
อ๋อมันไม่ใช่เว้ยโบ๊ทมันไม่ใช่เป็นไอ้นี่เว้ยมันไม่ใช่ได้เอ็นเตอร์เว้ย มันมียศ
อ๋อใช่ใช่
โบ๊ทเขาน่าจะมีเขาน่า
มันได้สาย
กล่องแล้วแหละ
เจอกี่กล่องแล้วอ่ะพิม
เอ้าไม่ใช่อันนี้มันที่ก็แหกหน้าพี่แม็กดีกว่าเป็นทองเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เออนาย
โบ๊ทมันดีข้างหลังมันมา
นายอย่าปานายอย่ามาหาเราเลยนะจริงๆ
ไออัลฟามันมียศไงแล้วมันก็ อยากตบ <laughs> หน้า มันยศแล้วมันตบหลังเขาอะ
เฮ้ยนายนายมาหาเราดีกว่า <laughs> นาย นายเนี่ยเดี๋ยวปาไข่ให้ลงไปเลยเนี่ย
นี่เขามาเล่นรอเลยนะเนี่ย
นาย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  นายมาหาเราเหอะนายอุตส่าห์ต่อมาครึ่งทางแล้วเนี่ยนาย เออมาหาเราดีกว่ามันอีก ยังจะลั้นไปตรงนั้นอีก กูไม่เกรงใจแล้วนะ <laughs> กูไม่เกรงใจแล้วนะ
แต่คนตายนะเบิร์ต
โอ้โหแม่งไปแล้ว รีบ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  เออแล้วมันชอบ <laughs> มันดักอ่ะ
บอสก็
เอ้ย อะไรวะ
มีคนมาข้างหลังอัลฟาปะอัลฟาปะ
อ๋อ
หมา
แหลกจังวะ
เขาตบมันให้ร่วงแล้วเขาก็หันมาเปิดกล่อง
โกมิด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 
ไม่รู้นะไผ่เป็นไผ่ฮะไผ่เป็นไผ่ไผ่เป็นไผ่
เดี๋ยวตูไม่มีไข่มึงจะมาหากูเหรอ ไม่นะ กูไม่มีไข่ มีไข่ไหม
ก็ ขุดหาสโนว์ก็ติดนี่ อันกล่องเนี้ย เฮ้ยไม่มีกางเกงกับ
ยาสิเป็นยา
อาบาบี้อีบาบา
มาดิมาดิมาดิกูจะแลก
โอ้โห
เอาดิกูจะแลกชีวิตอะทำไมอะ
ก็บอสมาเอา
กูแลกชีวิตอ่ะ
ตาย ตายปะ ตาย
แลกชีวิตเว้ยกูแลกชีวิตกูตบมันตกด้วย อัลฟากูตบอัลฟาตก
มา ลงมาแล้ว
อะไร
ทำไมเขาถึงตายคนแรกตลอดเลยวะ
กูตบอัลฟาตกเว้ย
เดี๋ยวถ้าเอาฟาปุยแบ็คลีด
โอ้ PVP
ไม่แบ็คเลนเดอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อัลฟาจอยเข้ามาด้วยตายแล้ว
<coughs>
อัลฟาจอยเข้ามาด้วยตายแล้ว เอาว่ามันมีแบบของที่เป็นเอลโฟไงไม่งั้นมันคง
อีกแล้วเหรอ
อัลฟามาอีกแล้ว
เปล่ากูต้องต่ออีกแล้วเหรอ
ต่อละ
ไม่
ไปแล้ว
ฉันรู้ ว่าเจ้าอ่ะโอ้โห Ender Pearl ไปกลาง โคตรขี้โกงไอ้เหี้ย
จีกาย GL กาย What the fuck GL ดูดิว่าถ้ามันไปกลางแปลว่ามันมีสาย Ender Pearl
ใช่มันเป็น Ender Pearl หรือไม่มันก็ฆ่าคนได้
ไม่บอสมันเป็นสาย Ender Pearl แล้ว
ไอ้เหี้ยโดน
โดนอัลฟานะ
ตายเป็นหนึ่ง
ตายเป็นอย่างนี้มึงเหรอให้มันคัน
มันไม่ใช่กูไม่ตายง่ายๆหรอก
เดี๋ยวเขาจะตาย
นอกจากกูตั้งใจจะตายเอง
นอกจากเขาจะตายแล้ว อัลฟาอย่าเพิ่งมานะกำลังคราฟธนูอยู่
อ้าวเฮ้ย
อัลฟาอย่าเพิ่งมานะพีท อะไรของมันวะเนี่ยแหลกแหลก
ทำไมตบไม่ค่อยได้เลยวะ
แหลกแหลกไง ทำไมเอาสู้ใครวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ฆ่าได้สองคนฆ่าได้สองคน
ไป อีกหนึ่ง <laughs> ไปอีกหนึ่ง เอ้าไอเบคลีดอ่ะไอเบคเขาฆ่ามันได้แต่มันออก มันไม่ยอมให้เขาได้พอยแบบโอ้อุตส่าห์ยิงมันได้
อีกตาแล้วกันแล้วก็จบ
หมดแล้ว
เปล่าไม่ได้ไป จบคลิปแล้วไปมินิเกมอื่น
เบสวอล
โอ้ย ไอ้นี่ก็เบสวอลอย่างเดียวเลย
อุ้ยผมบอก
ใครโหวตเบสวอลยกมือขึ้น
ยกมือ นี่ครับผม ยกมือ เขาเสี่ยวไอ้อัลฟามากสุดแล้วนะ
นี่วิธีการยกมือ อันละปาก้าเว้ยไม่ใช่อัลฟา อันปราก้า เฮ้ยมันมีสายยูทูบเบอร์
อัลฟา ฮะ
มันมีสายยูทูบเบอร์
เรารู้ได้ไง
เอาเฮ้ย เอา
เฮ้ยมีวันที่คุยกันไหมนี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขา เดี๋ยวเขาไปต่อละไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว อัลฟา